ถึงกระผมจะมีเท้าชี้ฟ้า มีศีรษะทิ่มตกหลุมนรกก็ตามที กระผมก็จักไม่ทำกรรมอันไม่ประเสริฐเลย คือการไม่ให้ทานและการไม่รักษาศีล ขอนิมนต์ท่านรับบิณฑบาตนี้เถิด เมื่อเศรษฐีโพธิสัตว์กล่าวดังนี้แล้ว ได้ประคองภาชนะอาหารไว้อย่างมั่นคง แล้ววิ่งไปบนหลุมไฟ ขณะนั้นดอกบัวใหญ่ดอกหนึ่ง ที่บานขยายกลีบซ้อนกันนับร้อยชั้น ก็ผุดจากหลุมที่ลึกถึง80ศอกนั้น ขึ้นมารองรับ เท้าทั้งสองข้างของพระโพธิสัตว์ไว้ ละอองเกสรประมาณทนานหนึ่ง ก็ฟุ้งขึ้นจากดอกบัว และตกลงมาบนศีรษะของพระโพธิสัตว์ แล้วโปรยปลายกระจายไปทั่วร่าง เหมือนมีคนโปรยด้วยผงทองคำ พระโพธิสัตว์ยืนอยู่บนดอกบัวนั้นเอง ได้ใส่ภาชนะอันมีรสเลิศต่างๆ ลงในบาตรพระปัจเจกพุทธเจ้า ท่านรับบิณฑบาตแล้วก็โยนบาตรขึ้นไปบนท้องฟ้า เมื่อมหาชนกำลังมองดูอยู่ ก็เหาะขึ้นไปบนเวหา เสด็จกลับหิมวันตประเทศ ส่วนพญามารเมื่อพ่ายแพ้ทำการไม่สำเร็จ ก็เสียใจหายวับกลับไปยังที่อยู่ของตน สำหรับเศรษฐีโพธิสัตว์ ยืนอยู่บนดอกบัวนั่นเอง ได้แนะนำให้มหาชนทำบุญทำทาน และรักษาศีลกันแล้วกลับขึ้นเรือน จากนั้นก็ให้ทานรักษาศีล สะสมบุญบารมีมากขึ้นไปจนตลอดชีวิต พระบรมศาสดาครั้นตรัสเล่าเรื่องนี้จบแล้วทรงสรุปว่า พระปัจเจกพุทธเจ้าในกาลนั้น ได้ปรินิพพานในกาลนั้นเอง เศรษฐีชาวเมืองพาราณสี ผู้ชำนะพญามาร ก็คือพระองค์เองดังนี้ สาระจากชาดก คนพาลกับคนมิจฉาทิฏฐิ นอกจากจะปฏิเสธไม่ชอบทำบุญให้ทานด้วยตัวเอง แล้วมักจะไม่เห็นด้วยกับคนอื่นที่เขาทำบุญให้ทานกัน ชอบขัดขวางทางบุญของคนอื่น ชอบพูดจาให้คนอื่นไขว้เขว คนที่หูเบา ขาดการไตร่ตรองไปเชื่อลมปากของคนประเภทนี้ ย่อมเสียโอกาสที่จะทำบุญให้ทานไปอย่างน่าเสียดาย ส่วนคนที่หนักแน่นในบุญ มีศรัทธามั่นคงไม่หวั่นไหว ไปตามลมปากของคนพาล ย่อมจะไม่สนใจฟังคำท้วงติงให้เลิกลาทางบุญ ทำให้ตัวเองไม่เสียโอกาสเช่นนั้น อันหนึ่ง มีคนจำนวนไม่น้อย ที่ยังไม่เข้าใจ หรือเข้าใจผิดๆ เกี่ยวกับการทำบุญให้ทานว่า เป็นเรื่องงมงาย เป็นเรื่องที่ทำให้ผู้รับได้ประโยชน์ฝ่ายเดียว ผู้ให้จะไม่ได้รับอะไรกลับคืนตอบแทน แต่สำหรับคนที่ทำบุญให้ทานด้วยจิตใจที่ผ่องใส ไม่ตระหนี่เสียดาย และทำเป็นประจำแล้ว จะได้สัมผัสกับผลแห่งการทำบุญให้ทานด้วยตนเอง ซึ่งคนไม่เคยทำบุญ หรือเคยทำแต่ทำด้วยใจที่ขุ่นมัว หรือทำด้วยความจำเป็นจำใจ จะไม่มีโอกาสได้สัมผัสผลเช่นนั้นเลย และน่ายกย่องที่คนเคยทำ พูด คิด ผิดพลาดมาแล้วได้สติสำนึกตัวได้ และเลิกละเสียได้ หรือทำผิดพลาดต่อผู้ใดไว้ เมื่อสำนึกได้แล้วไปขอโทษ หรือทำสิ่งที่เป็นประโยชน์ต่อผู้นั้น เป็นการไถ่โทษที่ล่วงเกิน ไปด้วยกาย ด้วยวาจา หรือด้วยใจ คนเช่นนี้ย่อมประเสริฐกว่าคนที่ทำ พูด คิด ผิดแล้วไม่ยอมรับว่าเป็นผิด ยังดื้อดันทุรัง ทำ พูด คิด เช่นนั้นต่อไป แล้วพบกันใหม่ตอนต่อไป สวัสดีค่ะ Dharma Sawaddee มูลนิธิพระพุทธสันติธรรม